โอเค หวังว่าคลิปนี้คงจะมีสาระนะ โอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะมีเรื่องที่มีสาระแน่นอนครับ มาเล่าแน่นอน เพราะว่าเกือบทุกคลิปที่ผ่านมาแม่งไม่ค่อยได้สาระเลย นะทุกคน โอเค วันนี้ผมมาพร้อมกับสาระ เอ่อ อันนั้นมาสาหร่ายครับ อันนั้นมาสาหร่าย ไม่ใช่ อันนั้นมาสาลินั่นก็สาลี่ โอเค ไม่ต้องดูแล้วเหรอคลิปเนี้ย เออเออโอเคโอเคเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องสาที่มีมีสาระ อ่ะ อันนี้สาระจริงๆแล้วนะ จริงๆ ก็คือสาระการสอบนะครับผม การสอบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใครหลายคนนั่นนะไม่อยากเจอมากๆเลย มันเป็นสิ่งที่แบบว่าเหมือนกับว่านรกอะอยู่ข้างหน้าคุณน่ะแต่คุณควรจะต้องไปอะถ้าคุณไม่ไปคือยังไงมันก็ตกอยู่ดีอ้าวโอเค ไอการสอบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ กดดันนักเรียนทุกคนมาก นักเรียนทุกคนเคยผ่านมาแล้ว ทั้งสอบทุกอย่าง สอบโอเน็ต สอบธรรมะ สอบทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ถึงตอนนี้ผมจะยังไม่ได้สอบโอเน็ตก็ตามเถอะนะ ก็ ก็ยังไม่รู้ความทรมานของมันหรอกว่ามันทรมานขนาดไหน ใครที่เอ่อเป็นรุ่นพี่ผมอยู่อายุอายุประมาณ สิบห้า สิบหก นะ หรือรุ่นพี่ที่ผ่านมาก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะว่าโอเน็ตมันอันตรายขนาดมันอันตรายขนาดไหน โอเค การสอบเนี่ยมันคือการวัดผลการเรียนของนักเรียนทุกคนที่ได้เรียนมาตลอดทั้ง ปีคือเกือบประมาณ สิบสอง เดือนป่ะ ใช่ไหม หรือ หก เดือน ก็ไม่รู้อ่ะ ซึ่งการสอบเนี่ยมันจะมีสีวิชาหลัก ไอ้สีวิชานี่แหละ มันจะเป็นคอนเทนต์ของคำว่าการสอบเลยล่ะ มันก็คือวิชาไทยคณิตวิทย์อังกฤษ ไอ้วิชาแห่งความตายเนี่ย แต่ละอย่างเนี่ยบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่เก่งสักอันเลยครับ ซึ่งเกือบทุกอันเนี่ยที่ผมผ่านมาเนี่ยไอ้วิชาการพวกเนี้ยผมไม่ค่อยเก่งเลย คณิตเลยเหรอ เติบเลยครับ แต่ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยตกนะ เติบแต่ไม่ตก เข้าใจ อืม ต่อไปภาษาไทยนะครับ อ๋อ อันนี้เรื่องปกติครับ ถ้าไม่ใช่คนไทยมึงก็แสดงว่ามึงก็ควรต้องตกวิชานี้แล้วแหละนะ วิชาต่อไปก็คือวิชาวิทยาศาสตร์ ไอ้สิ่งนี้ ผมจำได้อย่างเดียวครับ ก็คือ เนื้อเยื่อของสัตว์ คือนิวเคลียส คลอโรพลาสต์ก็คือเนื้อเยื่อของพืช จำแค่สองอย่างนี้ ที่เหลือเอาทิ้งหมด แค่นั้นแหละครับ ส่วน อังกฤษ อ๋อ อันนี้น่าจะโคตร easy สำหรับใครหลายๆคนเลยครับ ถ้าใครอ่านได้แล้วก็คุณก็บอกโคตร good job เลย แต่ข้อเสียของไอ้วิชาอังกฤษถึงแม้มันจะเป็นอะไรวิชาที่โคตรจะ easy ที่สุดในสี่หนึ่งในสี่จตุรเทพวิชานี้ แต่ว่า วิชานี้มันก็ไม่ยากไม่ย่อยนะครับผม ยากไม่ย่อยมากๆ คือคำว่าย่อยนี่คือมันมีตัวย่อยเยอะแยะมากนะ ทั้งอะไรต่อมีอะไรของเขาอะทั้งคือ คำสันธานของไทยอะเราก็ต้องจำคำสันธานของฝั่งนู้นด้วยอะคือโอเคชักจะนอกเรื่องไปใหญ่ละ เดี๋ยวเราจะมาสอบ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสอบกันนะฮะ อ่ะเอาจริงเลย ใครหลายคนนะครับที่วิธีการสอบเนี่ย อันนี้ผมไปรู้มาจากเอ่อคุณครูที่คุมสอบของผมนะครับ คือครูแกเนี่ยไม่รู้ว่าคิดอะไรนะ แต่ว่าแกก็ได้ทำวิธีการสอบให้นักเรียนรวดเร็วนะครับผม ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยไปสอบที่ที่หนึ่งนะครับหรือว่าจะเป็นสอบ สอบเออลืมไปแล้วอะ นานแล้วล่ะ น่าจะไปสอบเอาในเอาในตอนป หกอะแหละนะ คือคุณคุณครูแกเนี่ยคือตอนแรกวิชาของเราเนี่ยแต่ละวิชาเนี่ยคือโอเน็ตของมันตอนตอนป หกนะ มันมีไทยคณิตวิทย์อังกฤษตามที่ผมแนะนำไปตอนตอนต้นคลิป ซึ่ง ทุกวิชามันเนี่ยแต่ละข้อเออแต่ละวิชาเนี่ยมันมีละมันมีวิชาละห้าสิบข้อ คือแต่ละข้อเนี่ยคิดทีอ่ะเป็นชั่วโมง แต่คุณครูให้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่ง คือครูครับ ครูจะให้ผมคิดแค่สิบข้อ และอีกสี่สิบกว่าข้อที่เหลือ ให้ด่าหมดเลยเหรอ ซึ่งวิธีการด่าของครูแกนะครับผมแกก็สอนวิธีด่าด้วยนะครับว่านักเรียนวิธีด่าน่ะด่าข้อสอบนักเรียนนะก็คือสี่ข้อแรกเป็นงองูสี่ข้อต่อไปก็เป็นคอควายสี่ข้อต่อไปเป็นขอไข่ นักเรียนจะมีโอกาสสักประมาณหนึ่งในสี่ไม่ก็สองในสี่ที่จะถูกนะนักเรียน ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมก็ด่าไปงั้นแหละ ผมก็ด่าไปตามที่ครูแกสั่งสอนมานะครับผม ซึ่งตอนนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่โคตรจะ เวนตะไลมากๆและบรรลัยและต้องรีบด้วยอ่ะ ผมก็เลยด่าข้อสอบไปแม่ง เมื่อผมสอบเสร็จปั๊บไม่รู้นะครับ ผมเห็นใครบางคนที่สอบเสร็จ ดูเหมือนว่าจะเป็นเด็กโรงเรียนอื่นนะ แม่งโยนปากกาทิ้งเลยเวนมึงจะดีใจอะไรขนาดนั้นวะ มึงกลับไปโรงเรียนมึงก็ต้องไปสอบปลายภาคอีก โอ้โห ไอเวนสงสัยมันคงจะดีใจที่กูรอดพ้นจากประมาณสองร้อยกว่าข้อได้เออ ผมก็ไม่คิดอะไรมากนะครับผม เมื่อสักแบบและหลังจากนั้นหลายวันต่อมานะครับผมในขณะที่ผมกำลังนั่งเล่นนั่งเรียนอยู่คุณในขณะที่คุณครูแกโฮมรูมนะครับ คุณครูแกกำลังก็มาบอกว่านักเรียน ตอนนี้ผลสอบโอเน็ตของป หก ออกแล้วนะ ฮะครับผม ซึ่งคะแนนซึ่งใครคุณครูแกบอกว่าถ้าเผื่อใครติดคะแนนระดับประเทศเนี่ยครูจะเพิ่มเกรดให้ เออไอตอนนั้นตอนนั้นผมก็ไม่คิดอะไรมากครับเพราะว่าเกรดผมน่ะแค่ให้กูผ่านก็พอคือตอนนั้นเกรดผมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็พอผ่านนะนะก็นั่นแหละ ซึ่งครูก็ประกาศรายชื่อนักเรียนนะครับผมซึ่งไอวิชาโอเน็ตทั้งหมดเนี่ยคือหนึ่งหรือสี่วิชานะแม่งไอ้เหี้ยคนติดน้อยมากอ่ะคือระดับประเทศคือมีนักเรียนไปสอบร้อยห้าสิบกว่าคนแต่ติดอันดับอ่ะแค่สามสิบคนแรกเท่านั้นอ่ะซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในสามสิบคนแรกจริงๆเว้ยคือซึ่งแล้วผมก็สงสัยว่าอ้าวครูครับแล้วผมติดวิชาอะไร บอกเลยว่าถ้าเผื่อคุณผู้ชมได้ยินแล้วจะตกใจผมติดวิชาคณิต What? ซึ่งไอ้วิชาเนี่ยกูกากมากเลยบอกเลยว่าตลอดชีวิตที่ผมสอบมานะครับคือแค่สอบ test นะแบบว่าสอบก่อนเรียนหลังเรียนเนี่ยพวกแกผมก็สอบไปนะตอนแรกคือมันมีประมาณสามสิบข้อผมได้แค่สิบสองข้อเองอะไม่ถึงครึ่งอะเออแต่ว่านี่กูติดได้ไงวะเวน คือมันมีประมาณห้าสิบข้อใช่ไหมข้อละสองคะแนนซึ่งมันก็รวมทั้งหมดได้ร้อยคะแนนผมได้เจ็ดสิบเอ็ดคะแนนคือผมประมาณนั้นอ่ะแสดงว่าผมถูกเกือบสามสิบกว่าข้อสิโอเคนะครับผมก็ มีแค่นี้แหละอืมอ่ะเออแล้วสรุปแล้ว Beforewest อืมอะไรเหรอ สรุปแล้วอ่ะที่นายเล่ามาทั้งหมดอ่ะมีสาระไหม เออ ไม่มีแต่มีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะ จริง โอเค ยอมรับเลย ไม่มีสาระสักนิด